สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอนมาตอบคุณอัชรา เจ็ดเจ็ดห้าหนึ่ง นะคะ ถามว่ามีสีม่วงไหม อยากเห็นพาชมหน่อยได้ไหม ได้เลยค่ะ คันนี้ BYD Dolphin สีม่วงหรือเรียกว่า Flora Purple นั่นเองนะคะ เขามาพร้อมกับดีไซน์ที่มองแล้วมันน่ารักแบบจึ้งใจจริงๆค่ะ เป็นรถไฟฟ้าล้วนที่วิ่งระยะทางได้อยู่ที่ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรนะคะ คันนี้นะ สีม่วงพาสเทลน่ารักมากๆ ใครอยากเห็นอยากเป็นเจ้าของเนี่ย แอนบอกเลยว่าคุณตัดสินใจไม่ผิดแน่นอนนะคะ ห้องโดยสารเป็นเบาะหนังเป็นโทนน้ำตาลอ่อนตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ พวงมาลัยต่างๆเป็นแบบมัลติฟังก์ชันทั้งหมดเลย เรียกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยทุกอย่างเป็นระบบไฟฟ้าหน้าจอขนาดใหญ่พร้อมกล้องรอบคันนะคะ เบรกไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้า เบรกออโต้ เบรกโฮ ระบบความปลอดภัยมาจัดเต็มมากค่ะ นั่งด้านหลังก็มีช่องสำหรับเสียบชาร์จให้ถึงสองแบบเลยนะคะ สองจุดเลย เป็นเบาะหนังที่ดีไซน์ให้แบบนั่งสบายด้วยนะทุกคน อันนี้แอนบอกเลยว่าแอนชอบมากๆเลย ไฟหน้านะคะ ตามสัญลักษณ์โดดเด่นเลยค่ะ ตามรุ่น BYD ของเขาเนาะ แม็กขอบ สิบหก ตามรุ่นนะคะ ขับสบายๆ ราคาแม็กราคายางก็ save กระเป๋าเราได้ด้วยนะคะ นี่คือดีไซน์ภายนอกนะ ด้านท้ายเห็นปุ๊บ รู้ปั๊บว่าคันนี้คือน้องโลมาม่วงมาแล้ว มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะสำหรับออปชันของเขาที่มาจากโรงงานเลย ช่วงนี้โปรโมชั่นดีมากๆนะ แถมของแถมครบแบบจุใจนะคะ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง แอนอยากให้แบบมาคอมเมนต์ถามว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวแอนจะมาตอบนะคะ ห้องโดยสารนั่งสบายเพราะว่าเบาะเขาเป็นแบบดีไซน์สปอร์ตอะค่ะ ให้ความรู้สึกแบบเหมือนมีใครมาคอยโอบเราไว้ เวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่เหวี่ยงเราหลุดจากตัวเบาะเนาะ ตัวไฟส่องแผนที่เป็นแบบสัมผัสนะคะ แบบสัมผัสเบาๆไฟก็ติดนี่ค่ะ ใครอยากเป็นเจ้าของนะแอนบอกเลยว่าติดต่อหาเซลแอน BYD ได้เลยมาทดลองขับนะคะ มาขับให้รู้ว่ารถเขาแรงยังไงนั่งสบายแบบไหนนะคะ แล้วคุณจะหลงรักรถไฟฟ้า BYD ให้เซลแอนดูแลได้เลยนะจ๊ะ